สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง <laughs> อยู่กับช่องเอ่อ Panupong Nu อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมา เปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้างจากรถเราไม่มีคอนเทนต์แล้วอ่ะไม่รู้จะทำอะไรอ่ะตอนนี้เรามารีวิวตู้ปลาดีกว่า นี่จะเป็นตู้ปลา ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ ส่วนนี้เป็นปลาเทวดานี่ก็จะเป็นสาหร่ายฉัตรอันนี้น่าจะเป็นต้นอเมซอนนะครับผม ตอนนี้คืองบน้อยครับ ก็เลยทำได้แค่นี้ ส่วนนี้เป็นปลาหมอครับ ตัวเหลืองๆอ่ะ ตัวเหลืองนั่น ส่วนตัวดำๆน่าจะเป็นปลาสอดหรือพ่อค้าหลอกขายก็ไม่รู้นะ แต่มันไม่เหมือนปลาสอดมันสวยกว่าปลาสอดเยอะเลย นี่ก็ปลาหมอครับตัวลายๆ ส่วนสีเขียวสีเหลือง สีชมพูนั่นคือปลาม้าลายครับ อันนี้ ปลาบอลลูน ปลาสอดบอลลูน อันนี้สอดกุหลาบครับตัวสีแดงๆนี่มันนี่มันเนี่ยน่าจะเป็นสอดอะไรสักอย่างแหละ ซื้อคู่มากับไอ้ตัวนั้นครับ สายพันธุ์เดียวกันนะไอ้ตัว สีส้มๆว่ายอยู่ตรงกอง นะครับ ส่วน ระบบกรองครับผมก็จะเป็นตัวนี้ครับ เขาเรียกว่า น่าจะเป็นกรองไอ้นี่นะ ไบโอโปรครับ เอช เอฟ สามศูนย์สอง เป็น ที่กรองสองตัวครับตรงนี้ ตรงนี้ที่กรองสองตัว แต่ว่า เราถอดออกที่กรองถอดที่กรองออกตัวหนึ่งแล้วเราเอาหินภูเขาไฟใส่เพื่อเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์ครับ ตู้นี้ตั้งไม่ถึงเดือนครับผม ไม่รู้ว่าจุลินทรีย์มันจะมีตอนไหนอ่ะ ก็ อาหารที่ให้ก็เป็นอาหารเม็ดครับผม ตอนนี้ปลาเทวดาซื้อมาได้ประมาณ สองสาม วันแล้ว ไม่ตอนแรกไม่ยอมกินอาหารเม็ดครับ ไม่ยอมกินอะไรเลย ทีนี้ด้วยความที่มันหิวมันเห็นเพื่อนกินมันก็เลยลองกินดู จากนั้นมันก็ติดใจมาโดยตลอดเลยครับ นี่ครับก็ประมาณนี้ครับผม จากที่ก็ค่อนข้างห่างหายไปนานครับผม เพราะว่าไม่มีคอนเทนต์ไม่มีอะไรเลยครับ ก็เลยมาช่วงนี้ติดตู้ปลาด้วยแหละ บ้าตู้ปลา บ้าเลี้ยงปลา ก็เลย มาทางมาลองถ่ายคลิปเรื่องปลาดูหน่อยครับ ตู้ตู้งบน้อยครับ ตู้งบน้อยแต่ก็มีความสวยงามครับผม ที่จริงเอ่อเขาว่าปลาเทวดาเนี่ย มันไม่มันไม่สามารถอยู่กับน้ำแรงได้ เพราะว่าปลาเป็นปลาที่ว่ายน้ำช้าเห็นไหมมันว่ายมาทักทาย เมื่อก่อนกองผมตั้งไว้ตรงเนี้ย แล้วน้ำน้ำมันก็จะไหลมาใช่ไหมน้ำก็จะไหลมาทางเนี้ยปั๊บปั๊บปั๊บน้ำแรง เวลาปลาเทวดาอยู่ตรงเนี้ยว่ายมาเนี่ย มันจะแบบมันจะโดนน้ำพัดนะครับ ทีนี้ ผมก็เลยมาคิดว่า เออทำไงดีวะแบบว่าทำให้น้ำมันไม่ไหลแรง ถ้ากรองตัวเนี้ยมันปรับระดับน้ำความแรงน้ำได้ครับ แต่ว่าถ้าเราปรับเบาอ่ะน้ำมันขึ้นช้ากรองก็ดูดของ กรองก็ดูดสิ่งสกปรกช้าทำให้เสียงมอเตอร์ร้องด้วยครับ ก็เลยเออเดี๋ยวเอามาไว้ตรงนี้ดีกว่านี่ นี่เอามาไว้ตรงนี้ดีกว่า แล้วก็ ให้น้ำมันไหลลงมาทางเนี้ยครับ พอน้ำไหลลงมาทางนี้มันก็ขึ้นไปอย่างนี้ครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเหลือที่ว่างเยอะเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นสาหร่ายเปิดไฟให้ประมาณวันละสามชั่วโมงครับ แล้ว ดอกจะบานครับ ดอกมันจะบานเอง นี่ก็เริ่มโผล่พ้นน้ำแล้ว อีกหน่อยมันก็จะขึ้นมาบนผิวน้ำครับ กล่าวว่าจะให้มันเป็นพุ่มใหญ่ๆเลยครับ เนี่ยครับ อีกหน่อยมันก็จะออกทุกทางอ่ะ นี่นี่มีปลาแอบ มีปลาแอบ นี่สอดตัวนี้สวยมากเลย แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันใช่ปลาสอดหรือปลาอะไรหรือเปล่า ใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมจะมาอัปเดต เวลาได้ปลาใหม่ๆมาก็จะมาอัปเดตนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวตู้ปลาดุด้วย ดูดิ ตู้ปลาดุ มันนอนด้วยกันสี่ตัวเลยอ่ะ ครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ มือใหม่ครับ